ถามว่าอาคารที่ไม่ใช่งานวิศวกรรมควบคุมหากก่อสร้างด้วยวัสดุถาวรเป็นทนไฟเป็นส่วนใหญ่ ในกรณีไม่ใช่งานวิศวกรรมควบคุมจะต้องแสดงรายการคำนวณด้วยใช่หรือไม่ ครูก็ตอบว่าใช่ครับ ต้องมีรายการคำนวณ ซึ่งเป็นใครก็ได้นะครับ <coughs> เพราะมันไม่ใช่เป็น งานวิศวกรรมควบคุมไง นะครับที่เป็นผู้รับผิดชอบงานออกแบบและคำนวณนะเราใช้คำว่าออกแบบและคำนวณ ไม่จำเป็นต้องเป็นวิศวกร แต่หากผู้รับผิดชอบนั้นไม่ใช่วิศวกร ช่างท้องถิ่นสามารถตรวจสอบรายการคำนวณได้ หากผิดก็สามารถออกคำสั่งให้แก้ไขได้ ก็คือคำสั่งข้อหนึ่งเมื่อกี้ นะครับแต่หากรายการคำนวณดังกล่าวดำเนินการด้วยผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม เช่นอาคารนี้ถึงแม้มันไม่ใช่เป็นงานวิศวกรรมควบคุม แต่มีวิศวกรเป็นผู้คำนวณ ช่างท้องถิ่นตรวจได้เฉพาะไครทีเรียหน้าแรกเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบอาคารรายการคำนวณตาม